สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงข่าว HTC กันบ้าง HTC นะครับ เปิดตัวมือถือใหม่รุ่น HTC U20 5G มาพร้อมกับชิปตัวแรงเลย Snapdragon 765G ตัวนี้รองรับ 5G ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องหลังให้มาทั้งหมด 4 ตัวเลย มีแบตเตอรี่อึดถึง 5,000 มิลลิแอมป์เคาะราคามาประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นเอง กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับแบรนด์สมาร์ทโฟน HTC หลังจากห่างหายจากวงการสมาร์ทโฟนไปสักพักหนึ่งเลย โดยรอบนี้นะครับจัดเต็มมาเป็นสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ได้แก่ HTC U20 5G ที่มีจุดเด่นด้านกล้องหลัง 4 ตัว 48 ล้านพิกเซลเลย แล้วก็หน้าจอเป็น Full HD ขนาดใหญ่สูงสุดถึง 6.8 นิ้วเลย แบตเตอรี่อึดมาก 5,000 มิลลิแอมป์เดี๋ยวเรามาดูสเปคโดยรวมของ HTC U20 5G กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับหน้าจอเขาให้มาสูงสุดถึง 6.8 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD อัตราส่วนอยู่ที่ 20:9 และขนาดตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 171.2 คูณ 78.1 คูณ 9.4 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 215.5 กรัม ชิปตัวแรงเป็น Snapdragon 765G ตัวนี้รองรับ 5G ด้วย ให้แรมมา8 จิก ความจุให้มา 256 จิก ตัวนี้สามารถใส่ Memory Card เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับและกล้องหลังอย่างที่บอกไปให้มา 4 ตัว มีเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล f 1.8 และเลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide อีก 8 ล้านพิกเซล f 2.2 ตัวนี้กว้างสูงสุดถึง 118 องศาเลยนะครับ แล้วก็เลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ macro นะครับ ถ่ายระยะใกล้ ถ่ายพระอะไรอย่างนี้ อีก 2 ล้านพิกเซล f 2.4 และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ Depth Sensor วัดระยะลึกตื้นนะครับ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลออีก 2 ล้านพิกเซล f 2.4 เช่นกัน ส่วนกล้องหน้าตัวนี้นะครับจัดเต็มมาให้ 32 ล้านพิกเซลเลย f 2.0 ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต Type C USB ด้วยสำหรับการชาร์จไฟ โดยตัวนี้นะครับรองรับ 5G N1 N3 N28 N41 แล้วก็ N78 มีบลูทูธ 5.0 แล้วก็ Wi-Fi 802.11 แบตเตอรี่สูงสุดถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลย แล้วก็รองรับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android 10 นะครับ HTC U20 5G เปิดราคาราวๆประมาณ 18,990 ดอลลาร์ของไต้หวันนะครับ ส่วนราคาในไทยก็ประมาณ 20,000 บาท ส่วนจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ หรือจะวางจำหน่ายในประเทศโซนไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีนึง และยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากดอยแซด้วยนะครับ และนี่ก็คือข่าวที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ